พาไปดูกิจกรรมดีๆนะครับมาหลังจากโควิดนี่คึกคักทีเดียวก็คืองานวิ่งนะครับไปกันที่ปัตตานีกันบ้างนะครับจังหวัดปัตตานีจัดกิจกรรม One Province One Sport Event ปัตตานี Charity Run ตอนวิ่งพหุวัฒนธรรมครั้งที่ 4 ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาหนักนะครับ ที่สนามกีฬาแกรนด์ฟิลด์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี PSU ปัตตานีแกรนด์ฟิลด์ นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม One Province One Sport Event ปัตตานี Charity Run ตอนวิ่งพหุวัฒนธรรมครั้งที่ 4 และปล่อยตัวนักวิ่งโดยมีนักกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจังหวัดปัตตานีโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดปัตตานีและชมรมไตรกีฬาจังหวัดปัตตานีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบเป็นการกุศลในการจัดซื้อวัสดุและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลปานาเระจังหวัดปัตตานี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแบ่งเป็นการวิ่งรุ่นมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร ฟันรัน 5 กิโลเมตรซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันก็ได้มีพิธีมอบรางวัลแต่ละรุ่นการแข่งขันและจับรางวัลพิเศษนักวิ่งและกิจกรรมเต้นแอโรบิกเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติอีกด้วยนะครับ
ฝนตกก็ไม่ย่อถอยนะครับ One Province One Sport ก็คือ 1 จังหวัด 1 กีฬานั่นเองครับ
ครับผม